สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
คนมีองค์
คนมีองค์วันนี้เสนอตอน
กรรมจะเกิดเตือนไม่ได้ ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID Line โอสิริ15 และนี่ครับ Facebook ครับ อาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID Line AJTOP16 นะ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับนะ วันนี้สิ่งที่ผมจะมาพูดเนี่ย มันก็อิงกับโควิดที่ทุกคนได้เจอได้พบนะปัจจุบันเนี่ย นะ หลายครั้งหลายหนผมจะเล่าให้ฟัง นี่คือประสบการณ์จริง นี่คือชีวิตจริง นี่คือไม่ใช่ของเล่น หลายครั้งหลายหนผมพยายามเตือนผู้เตือนคนแต่คนไม่ฟัง ไม่ฟังเพราะอะไร ไม่ฟังเพราะว่ามันเป็นกรรมของเขา ทุกอย่างมันคือกรรมนะโลกเนี้ยมันเป็นกรรมของเขา บางทีเนี่ยถึงเรากรรมมันจะเกิดเนี่ยถามว่าเราจะเตือนได้ไหมเตือนไม่ได้เตือนไม่ได้เพราะอะไรเพราะคนนั้นเชื่อมั่นในสิ่งที่เขาทำนะโดยมีท่านอาจารย์โอ้ผู้เป็นประธานนะ ท่านอาจารย์โอ้ผู้เป็นประธานของเราเนี่ยท่านได้ผ่านประสบการณ์มาแล้ว 9,999 ประสบการณ์
ก็คือเหมือนกับว่าเวลาเราทักทำนายอะไรไปเนี่ยค่ะบอกให้เขาไปทำบอกให้เขาไปแก้เขาก็ไม่ทำ จนชีวิตเขาก็ต้อง
พังไปนะ คือ กรรมอ่ะ มันแก้ไม่ได้
แต่มันทุเลาได้ค่ะ การแก้ดวงอ่ะบางทีที่เขาบอกอ่ะหมอดูบอกแก้ดวงได้แก้ดวงได้อ่ะ แก้ได้ในลักษณะของโหราศาสตร์นะคะ
ไอโหราศาสตร์จะแก้ได้ระดับหนึ่งแต่ถ้าจะแก้แบบเต็มๆคือการเพียรภาวนาสร้างบุญสร้างกุศล
ใช่ยิ่งไปปฏิบัติธรรมนะคะนั่งสมาธินะกรรมฐานนะคะนี้ยิ่งบุญเยอะ เพราะว่าการทำทานเนี่ยง่ายจริงนะทำแบบอ่ะสละทานสละเรื่องความตระหนี่ใช่ไหม ทำให้เราเนี่ยรู้จักเสียสละใช่ไหมคะ มันง่ายๆมันแค่แบบเอาเงินให้เขาไป หรือว่าเอาอะไรสิ่งของ อาหารให้เขาไปอะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าเกิดการที่ ปฏิบัติธรรมนั่งกรรมฐานเนี่ยยากกว่าแล้วก็ไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยด้วยนะคะ
เอาละครับเดี๋ยวจะสวดบูชาองค์เทพแล้วมาอธิบายต่อครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอ
โอม
มพระพรหมาปฏิภาหายะทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะ
วิมาเจมหายาปัสสติภะมาปริภาหายาตติยมปิ
ปิพระพรหมาปฏิภาหายะอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ
ปริภาหายา ติสุกโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ ปัทวีคงคาพระพรหมหาเทวาคมามิ
ปฐวีคงคาพระพรหมหาเทวาคมามิหัง พรหมาจิตังปิยังมามานาชาริตินามาพาทานามาอาอุเมกะโม ปิโยเทวมนุสสานังปิโยพรหมาณมุตตมังปิโยนาคาสุปันนานังปีนินทาริยังนามามิหัง โอมนะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเมเธอติยัมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเมตาติยัมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเมเอเตสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายาปฐวีคงคาอิสราเมสิวาเทวันจามหาเทวาคามามิหัง โอมนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ เทติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภตาติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ โอมสีคเนสายนมหัง
โอมสีคเนสายนมหา
โอมสีคเนสายนมหา เอาละ กรรมอ่ะ มันเป็นสิ่งที่เตือนไม่ได้และเป็นสิ่งที่บอกไม่ได้ มีหลายคนมาตรวจองค์ตรวจเทพกับเราเราบอกว่าให้รีบบูชารีบรับซะแล้วก็แก้ไขในเรื่องราวในอดีตก็คือเหมือนกับว่าตรวจองค์ตรวจเทพเสร็จแล้วถ้าเรารู้มีเทพอะไรเราก็ยอมรับซะเรื่องมันก็จะได้จบไป
ค่ะ
จะได้แก้ไขเรื่องในอนาคตที่จะเกิดขึ้นได้คือคุณเลอคุณแน่นหน้าอกคุณเวียนหัวคุณปวดหัวอย่างวันนี้เป็นวันโกนเนี่ยคุณต้องมีอาการกันอยู่แล้วถ้าเกิดคุณดู
กดขึ้นตลอดเลยนะน้ำขึ้นน้ำขึ้นน้ำขึ้นคอ
คือเนี่ยแหละเนี่ยคืออาการของคนที่มีองค์อย่างผมเนี่ยถึงเวลาผมจะต้องสวดมนต์ถึงเวลาสวดมนต์แล้วสวดมนต์แล้วทุกอย่างก็จะคลายออกนะแต่ถ้าผมไม่ปฏิบัติไม่สวดมนต์ไม่ภาวนาเนี่ยผม ทุกอย่างมันจะคลายไม่ออกเองโดยธรรมชาติ หลายครั้งหลายหนผมพยายามเตือนเพื่อนผมนะว่าเฮ้ย อาทิตย์หน้าเนี่ยนายรถจะชนนะ เขาก็ไม่ระวังตัวก็ไปกินเหล้า แล้วก็รถก็ชน
ไม่ใช่ ต่อจากนั้นอีกต่อจากกินเหล้าอ่ะ
ใช่ต่อจากกินเหล้า
ทำไมคะเขาไปทำไม ขับรถไง
ขับรถนั่นแหละ
ขับรถมอไซค์
บางทีเนี่ย กรรมอ่ะเราพยายามที่จะเตือนคนน่ะถามว่าเตือนได้ไหมพยายามที่จะเตือนให้เขาเนี่ย ได้ลดละแล้วก็เลิก
ไม่พูดถึงอะถ้าเกิดกรรมที่เขาจะต้องเจออยู่แล้วคือแบบมันเลี่ยงไม่ได้อะถึงเราเตือนไปมันก็เป็นตามนั้นนะคะ
มีหลายครั้งหลายหนที่ผมคุยกับอาจารย์โอแล้วผมบอกเขาว่าผมบอกอาจารย์โอโออาจารย์โออย่าไปบอกเขาอย่าไปพูดกับเขามากเลยบางคนเขาไม่ฟังเราถามว่าไม่ฟังเพราะเหตุใดเพราะว่ามันเหมือนกับว่าบางคนเนี่ยเราเจอเขาบอกว่ามีพระเจ้าแม่กวนอิมอย่างเงี้ยแล้วบอกเขาว่าพยายามบอกเขาว่าเอ้ยเขามีอาการปวดหัวมีอาการเหมือนมีองค์ซ่อนอยู่ในตัวแต่เขาก็ไม่ยอมรับพอไม่ยอมรับเสร็จอ่ะ มันจะสติฟั่นเฟือนทีหลัง บางทีช่วงที่แก้ไขได้คนเราพอได้เจออาจารย์ดีอาจารย์คอยตอบคอยแก้อย่างเงี้ยให้มันแต่มันสุดแล้วแต่กรรมนะถ้าเกิดว่าเจอคู่ครองที่แบบว่าคอยขัดเจอคู่ครองที่แบบว่าเฮ้ยฉันไม่เชื่อเรื่องนี้เธออย่าไปยุ่งกับเขานะไม่ใช่ว่าไม่ยุ่งกับเขาฉันจะเลิกกับเธออะไรเงี้ย เหมือนกับว่าทางผู้หญิงหลายๆคนก็ต้องเลิกไป
อ่าผู้หญิงก็ต้องเชื่อแฟน
อืม
ก็ต้องเชื่อแฟนรักแฟนไงส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงแล้วถ้าเกิดว่าสามีห้ามให้ไม่ต้องไปลงทรงหรือว่าอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ย
อืม อืม
เขาก็จะห้ามกันแล้วเสร็จแล้วคุณมั่นใจเหรอว่า การที่คุณไม่รับองค์เนี่ยเสร็จแล้วอนาคตเนี่ยผู้ชายคนนี้จะอยู่กับคุณได้ตลอดชีวิตจริงขนาดเทพท่านยังอยู่กับคุณได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ
อืม
คุณไม่สนใจ
แล้วท่านก็รอคุณมานานด้วยนะแต่คุณไม่เหมือนว่าใส่ใจมั่งไม่ใส่ใจมั่งบางทีเนี่ยผมก็เลยบอกแล้วแต่กรรมของเขานะบางทีเราไปเตือนเขาไม่ได้ถามว่าทำไมเตือนไม่ได้เพราะว่า มันกรรมมันกำลังจะเกิดอย่างบางคนเนี่ยผมบอกเขาว่าคุณเป็นโรคนะผีเข้าคุณอย่างเงี้ย คุณจะรักษาไหมเขาบอกเขาไม่รักษาก็ไปเลย บางคนเนี่ยผมบอกว่าเออข้างในคุณมีองค์นะเป็นองค์อะไรอย่างเงี้ยผมเช็คคุณบูชาซะเรื่องก็ได้จบ เขาก็เหมือนกับทิ้งค้างไว้พอทิ้งค้างไว้มากๆมากๆอาการมันก็ลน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  บางทีเนี่ยผมบอกได้นะวันที่คุณยังมีอาจารย์หรือคุณยังมีคนที่เขารู้ที่จะแก้ให้ได้อะรีบแก้แต่วันนั้น
อืมอืม
เพราะว่ามีคนเคยมีมานะถือหาอาจารย์มา30 ปีอย่างที่อาจารย์โอเคยเจอเขามาหาอาจารย์โออาจารย์โอเล่าสิ
อะไรงงอ่ะใคร คนไหน
ก็ ร่างทรงไงที่รับขันกับพระพรหมไงเสร็จแล้วปรากฏว่าโดนเผาขันแล้วกลายเป็นบ้าไง
อ๋อ
อืมอืม
ก็มารับขันครูกับอาจารย์ท็อปอาจารย์โอ้เนี่ยค่ะ
คือเขาบอกเขาไปทุกสำนักแต่เขาไม่เจอไม่เคยเจอร่างของพระพรหมเลย
เขาบอกไปทั่วประเทศเลยด้วยนะ
อืม
เขาก็ใช้เวลาตั้งแต่อายุสาวๆค่ะจนแบบมาทุกวันนี้60ละ65แล้วเท่าไหร่
30ตอนนั้นนะเขาหาเวลาเขาหาร่างพระพรหมใหม่อะตั้งแต่อายุ30กว่านะ
จนถึง
33จน60กว่ากว่าจะเจอพวกผมอีกทีหนึ่ง
อืม
นะเขาบอกว่า
ร่างพระพรหมนี่หายาก
ยากมาก
แล้วเขาก็ไปรับมาแต่ละที่เนี่ยมันเขาก็ไม่ใช่ทั้งนั้นเลย
อืม
จนมาใช่ตรงนี้ละค่ะ
เขาบอกว่าบางคนเขาก็ยัดพญานาคยัดอะไรใส่เขาเขาบอกว่าเขาพยายามตามหาร่างทรงองค์อื่นอะที่พยายามที่จะสื่อสารกับของเขาได้เขาหาไม่เจอ
จริงๆอ่ะเขาบอกเป็นพญานาคอ่ะแต่จริงๆแล้วอาจารย์ท็อปก็สื่อได้ว่าเป็นมังกรนะคะ
อืม
มังกรของ พระแม่กวนอิมอ่ะ
ใช่มันแล้วแต่คนด้วยเท่าที่ผมรู้นะคือหลายๆครั้งอ่ะบางคนเนี่ยมาถึงนะเป็นร่างเง็กเซียนไงเป็นร่างอะไร เป็นร่างขององค์เฮงเจียอย่างเงี้ยผมก็ไปเจอเข้าอืม
บางที บางทีเขามาเขาบอกว่า
อืมอืม
เนี่ยของคุณต้ององค์นี้เลยนะมังกรของพระแม่กวนอิมอย่างเงี้ยแล้วเราก็มีเทวรูปอยู่พอดีแล้วให้เขาดูปรากฏว่าเขาถูกใจเขาบอกว่าอ๋ออ๋อองค์นี้ละค่ะเนี่ยใช่เลยอย่างนี้แหละของเขา
อืม อืม อืม
เขารู้เลย
อืม
อืม
บางทีเนี่ย เราอ่ะ ถามว่าผมพยายามเตือนพยายามบอกร่างทรงองค์เทพทุกคนว่าถ้าคุณรู้คุณรีบแก้ตั้งแต่ตอนหนุ่มตอนสาวอะ
ค่ะ
โอกาสคุณที่จะแก้ตัวก็มีมากบางคนเนี่ยเขาไปถึงสำนักใหญ่โตมโหฬารเลยนะ แบบคนไปหาทุกวันทุกวันเขาก็สื่ออะไรไม่ได้บางทีอยู่ 3-4 วันก็สื่ออะไรไม่ได้ก็มีแล้วก็มาหาผมแป๊บเดียวไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวก็เจอผมเจอประจำอ่ะ พอเจอเสร็จแล้วปรากฏว่าผมบอกเขาเสร็จมันก็ต้องนิ่งไปเพราะว่าเขาบอกว่าเขาอยากแค่บูชาเขาไม่อยากรับไว้เขาไม่อยากลงทรงบอกงี้อ่ะผมก็ต้องนิ่งนะนิ่งไปนิ่งไปถามว่านิ่งไปเพื่ออะไรนิ่งไปเพราะว่าใจเขาไม่พร้อมแล้วเพราะว่าเขามาในวัยที่แก่แล้วนะ วัยแก่แล้วนะเป็นวัยที่แบบว่าเรียกว่ามันหมดไฟแล้วหมดไฟแล้วก็ไม่อยากที่จะไปทำอะไรให้ใคร แต่เรื่องจริงอ่ะตามเทวองค์การทั้งหมดอ่ะโดยธรรมชาติเลยนะคนที่เป็นคนทรงโดยธรรมชาติก็ต้องช่วยคนอยู่แล้วแต่ถ้าไม่ช่วยคนมันจะไปช่วยยังไงอ่ะเพราะว่าบางทีเนี่ยลากมาเจอเราทีก็60ไปแล้วเราก็ไม่รู้จะไปช่วยยังไงเหมือนกันมันหาวิธีช่วยไม่ได้แล้วนะเรื่องบางเรื่องอ่ะนะ
ค่ะก็บางทีเขาจะต้องช่วยคนต่อไปนะบางทีอายุมากแล้วก็ลำบากนิดนึงนะคะ
ใช่มันพูดยาก
แต่เจ๊ก็รับได้อยู่ไม่ใช่เหรอ
มันรับอะรับได้แต่เขาแต่เหมือนใจเขาไม่พร้อมแล้วใจเขามันหมดไปแล้วอะไรเงี้ยเราก็ต้องเฉย บางทีเนี่ยบางคนเนี่ย วันที่สติสตังยังดีอยู่เนี่ย
อืม
มันช่วยได้ก็ช่วยแต่ถ้าช่วยไม่ได้แล้วมันจบลงไป
คือขึ้นอยู่กับว่าเขาฟังแล้วเขาจะ
วาสนา
คิดตามได้หรือเปล่า
คือหลายคน
คิดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่หลายคนเขาเรียกว่าวาสนาถ้าวาสนาถึงก็ได้รับถ้าวาสนาไม่ถึงชาตินี้ก็ถือว่า
อืม
บูชาไปนะบูชากันไปแค่นั้นจบแล้วเพราะว่า <coughs> จะให้ผมไปบังคับใครผมไม่บังคับ
บูชาก็ไม่ถึงไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ถึงบูชาไงก็ไม่ถึง แต่ว่ามันก็ดีกว่าไม่รู้เลยนะอย่างน้อยบูชาก็ถือว่าให้การเคารพมั่งแค่นั้นเอง
เขาอาจจะแบบไม่ได้รับขันนะแต่ก็อ่ะ อาจจะไปแบบไหว้วัดแขกอะไรไปบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ท็อป
ก็จบตรงนั้นน่ะเพราะว่าเขาเรียกว่าวาสนาไม่ถึงอ่ะ
อืม ไหว้ที่วัดโน้นวัดนี้ที่เทวาลัยโน้นเทวาลัยนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากไหว้ก็ไหว้ก็ขอก็อธิษฐานจิตกันไปแต่ว่าถามว่าถึงเทพไหมก็อาจจะสื่อได้ ไหมอาจารย์ทอม
สื่อได้แต่ว่ามันไม่ถึงนี่ก็หมายถึงว่าชาตินี้มันหมดวาสนาไปแล้วหมดวาสนาตรง
มันหมายความว่าไงอาจารย์ทอมมัน
ก็คือต
ไม่ถึงยังไงคะอาจารย์ทอม
ัวเขาไม่ยอมรับไง
ไม่ถึงยังไงอะ
ไม่ถึงนี่หมายถึงว่าเขาเข้าไปไม่ถึงในจิตวิญญาณในการที่จะช่วยคนไงเขาถึงแค่เพียงว่ารู้ว่ามีองค์นี้องค์นี้องค์นี้แต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปช่วยคนยังไงทั้งที่ว่าพรสวรรค์ได้มาแล้วอะไรได้มาหมดแล้วแต่แค่เพียงว่าตัวเองใจไม่พร้อมก็มันก็จบลงตรงนั้น
ก็บางทีที่ท่านก็มาสื่อก็รู้อยู่ว่ามีองค์ท่านนะเนาะ
ก็ถึงได้บอกไงว่ากรรมใครกรรมมันบางทีถึงเราจะเตือนยังไงก็ช่วยไม่ได้
อืม
บางทีเนี่ยบางคนนะผมเตือนเขาว่าอะไรรู้ไหม อย่าไปยุ่งกับเขานะจะหมดตัวนะผมเคยพูดไว้นะบางคนนะผมพูดกับเขา หมดจริงๆก็มีบางคนผมบอกว่าเขามาถามผมเรื่องความรักผมบอกว่า สามีคุณจะเอาเงินคุณแล้วก็จะเอาเงินคุณไปเรื่อยๆเขาไม่เลิกกับคุณ สุดท้ายผมก็โดนด่าถามว่าโดนด่าเพราะอะไรตรงเกินไป ตรงเกินไปนี่เรื่องจริงนะเพราะผมตรงเกินไปบางทีเนี่ย
อืม
การที่ผม
สุดท้ายเขาต้องแชทมาหาโอ้ด้วยนะแล้วบอกว่าเขาเลิกกับสามีเขาแล้ว
เขาตรงเกินไปไงคือผมตรงเกินไปบางทีเนี่ยการดูของผมมันตรงแต่คนเนี่ยยอมรับไม่ได้
อืม เขาด่าอาจารย์ท็อปเลยแรกๆอ่ะตอนที่ได้ยินอย่างนั้นน่ะ ด่าเลยอ่ะ
ผมชินกับการโดนด่าแต่ว่าผมบอกเลยนะผมบอกเลยนะ
อืม
ด่าผมวันเนี้ย วันหน้าเสียใจแล้วอ่ะคุณจะนึกถึงผมถามว่านึกถึงเพราะอะไร
เตือนแล้ว
เตือนแล้ว คนที่มาเตือนให้อ่ะเป็นคนที่หวังดีที่สุดคนที่ไม่มีใครเขาเตือนอีกแล้วนะ
แต่บางทีอ่ะต้องแลกกับการโดนโกรธนะคะ
อืม
การพูดจริงแต่แลกกับการโดนโกรธ แต่โกรธแล้วเนี่ยจะแก้หรือเปล่านั่นแหละ
อืม
อืม
อ่ะเอาละครับนะ ก็เราก็พูดไปแล้วว่ากรรมเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เตือนไม่ได้แล้วก็บอกไม่ได้เพราะบอกไปคนก็โกรธเรา อันนี้เป็นเรื่องจริงครับนะเพ
ไม่เชื่อ
ราะพญามารมันเข้าแทรกพญามารก็คือสิ่งที่จะทำให้เกิดการตะเกิดตายในวัฏสงสารน่ะมันบี้ให้ผมโดนเล่นงานผมเข้าใจเรื่องนี้อยู่
อืม อันนี้มีอีกอย่างหนึ่งนะเตือนแล้วอ่ะเชื่อตอนนั้นเลยนะ
อืม
แต่พอลองไปเล่าให้คนอื่นฟังอ่ะ
อืม
มาคิดทีหลังว่าเอ้ยคนนั้นบอกว่าไม่ใช่หรอกปลอบใจไงหวังดีแบบไม่ต้องไปแก้หรอกอย่างนี้มันก็เดี๋ยวก็ดีเองอะไรเงี้ยก็กรรมก็เชื่อคนอื่นเขาไปก็ไม่แก้
ปล่อยครับปล่อยครับต้องปล่อยไปตามกรรมอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
อืม แล้วก็
ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่
ค่ะ
Facebook โอสิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองนะคะเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิด ตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมค่ะติดต่อสอบถามได้ที่
Facebook โอสิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15และนี่ครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 กรรม ผมพยายามแก้แต่บางทีผมก็โดนด่า ผมต้องยอมรับกฎหนึ่งกฎแห่งพญามารนะเพราะฉะนั้นน่ะการบางคนเนี่ยมาดูดวงกับผมมาตรวจกับผมเนี่ย มันใช่ถูกต้องจนหมดแต่ยอมรับไม่ได้โดนด่าก็เยอะไปผมชินแล้วนะบางทีเนี่ย คุณมีองค์ คุณมาทรงผมบางทีคุณก็ไม่เชื่อก็มีเยอะที่ผมเจอมานะเพราะสิ่งที่ผมทำเนี่ยผมก็ไม่ได้หลอกนะผมพูดผมทำออกมาจากจิตใจจริงๆแล้วก็
ช่วยด้วยใจจริงนะคะ
ถ้าคนมีองค์ธรรมฟังปึ๊กเดียวจะเข้าใจว่าเรื่องราวเหล่านี้มันมีจริงในโลกแต่แค่เพียงจะมีน้อยคนที่เข้าใจเรื่องนี้ไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ